สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนี่สาวลาวสิคาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะตลาดเนาะมาม่องโฮเซลเนาะโฮเซลตัวนี้แม่น,นันคนที่ว่าขาเจ้าเฮ็ด้านอาหารหรือว่ามีม่องขายเครื่องเนาะมี้านขายเครื่องเนาะจะา้าเคาดได้เนาะต้องได้มีคาดตัวนี้เข้ามาขาเจ้าจะให้เข้ามาเนาะของสาวลาวกับพี่น้องคนเฮ็ด้านอาหารทั้งกันเลยเห็นให้เนาะสาวลาวก็จะมาเดือนหนึ่งส่งเพื่อเนาะอาทิตแล้วนนี่สาวลาวก็มาเนาะ แตนมือนี้สาวลาวีิมาซื้อปีกไก่กับมะม่วงและสาวลาวก็เลยมาอีกเนาะม่องนี้ก็แม่หม่องเงินขาเจ้าขายหงยางเนาะม่องนี้ก็หม่องเงินขาเจ้าขายข้าวเนาะสาวลาวีิหามาบึ่งข้าวเนาะ่มาเมื่อนี้ข้า,ขาวราคาพท่ายเนาะตัวนี้สิบแปดดอนสี่สิบเก้าเนาะข้าวันกาอย่างตัวนี้บุหงบกสาวลาวบ่เคยกินเนาะข้าวกะนี้ตัวนี้มันข้าวการ้างเนาะ ข้าวกะ้างตัวนี้มันเข้าเจ้าวเด้อตัวจัสมินไรเนาะตัวนี้บุหัวเข้ากะอย่างเนาะสาวลาวกินข้าวกะตัวนี้เนาะข้าวันของเมืองไทยเนาะข้าวตัวกะวังเดิมเนาะกะมุงกุดเนาะตัวนี้แม่นอาทิแล้วนี่สาวลาวก็ซื้อสามเป่าแล้วเนาะสาวลาวมาเบื้องบ้านราคามันเท่าไหรเนาะตัวนี้แม่สาวห้าผ้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวห้าผ้าเข้าเจ้าสนิทพิเศษเนี่เบื้อง มันเป็นปีไม่บอปีอาฮิตเลี้ยนี่สาวลาวซื้อปีสองพันสาวโอนยังยังปีสองพันสาวอยู่คือเก้าเนาะปีสองพันสาวเข้าไม่ยังบอทันได้ออกมาเนาะหน้าที่เข้าไม่ออกมาแล้วบาง้านเข้าไม่ออกมาแล้วเนาะปีสองพันสาวเอ็ดเนาะตอนนี้ยังปีสองพันสาวอยู่ตัวนี้เข้าตัวนี้เข้าเจ้าแซบเนาะก้าวบังเดิมเนาะสาวเอ็ดดอนสามสิบเก้าเนาะสาวห้าเผาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื่อนี่สาวลาวสิบบเอาเพราะว่าสาวลาวเอาอาฮิตเลี้ยนี่สามเป้าแล้วเนาะ สามเปาแล้วมันก็มีข้าวหลายแน,เนวเนาะมีข้าวเจ้าข้าวเหนียวแต่ละแต่ละกาแต่ละกาเนาะแต่ละยี่ห้อยีนะ่ห้อเนาะเขาจะเอามาขายเนาะบางแนวก็คือบางแนวก็แหงอยู่นี่ก็แล้วแต่เนาะบางบางย่างก็คือบางย่างก็แพ้งแต่เราต้องได้ซื้อหลายเนาะเพราะว่าส่วนหหา่มีแต่พวกที่ว่าขายเครื่องพวกที่ว่ามี้านขายเครื่องกับพวกที่ว่า้านอาหารเนาะจะเฮ็ดค์ดได้เนาะวันนี้สาวลาวสิหาพูกคนมา ตู้เย็นเนาะตู้เย็นนี่เขาเจ้าก็ไวม้มังเมียนซีนเมียนไข่เมียนอ,อ,อ,อาหารแบบเครื่องที่ว่ามันเอาไว้นอกมันเนา่านะเขาต้องได้แช่เย็นเมียนเนาะสา,าวเลาจะหาย่างระเนะาะย่างระแล้วสาวเลาสิเป,ปลยเปี่ยวปิกไก่เนาะสา,าวเล้าสิหาย่างรอไปมึงมองผักมอังอย่างเนาะส่วนหล่ายอยู่นี่มีแต่พวกที่ว่าอันคนที่ว่าเขาเจ้ามีห้านอาหารเนาะเข้ามาซื้อแล้วก็มีันมีห้านขายเครื่องเนาะ ขาเจ้าเข้ามาซื้อเครื่องเข้า,า,ขา,า,นะา,า,า้านขาเจ้าเนาะสาวลาวสิหาย่างมาม่องม่องเมียนพักเนาะตัวนี้ม่องเมียนพักเมียนมากมไหมบ่เมียงนะที่จริงถ้าเขาซื้อไปกินแบบประจําเขาครอบครัวน้อยบ่เมียงนะเขาซื้อ้านน้อย,อยจะดีก่อนเนาะตัวนี้มันแบบเขาเจ้าขายส่งเขาเจ้าขายราคาก็แล้วแต่เนานะบางแนวก็คือบางแนวก็แพงเนานะบางแนวก็แพงก่อน้านน้อยเนาะบางแนวก็คือก่อนฮานน้อย ต่เราต้องได้ซื้อหลายๆเนาะอันนี้มอ่งข้าเจ้าเมียนพักเนาะแถวนี้มองเมียนพักขาเจ้าจะขายแบบจํานวนหลายๆเนาะสาวเราจะหายย่างไปมองเมียนซีนเนาะสาวเราสิไปซื้อขาหมูเนาะขาหมูเอาไปหัส้มหมูเนาะอันนี้มันมังเมียนซีนหัวซีนหมูซีนอย่างแล้วแต่เนาะซีนไกล้ซีนอย่างเนาะตัวนี้มันซีนหัวเนาะซีนหัวข้าเจ้าก็จะขายเป็นงุ่นใหญ่ๆเองสิละเนาะ สาวลาาอยากได้ขาหมูเนาะปุ๊บพวกขาเจ้าวันเมียนเครื่องเนาะต้องได้ห้าขาเจ้าก่อนเนาะขาเจ้าเอารุมายกเครื่องขาเจ้าออกเนาะท่าขาเจ้าเนาะมึงขาเจ้ายกเครื่องต้เย็นขาเจ้าหง่แง่เนาะเอารุเข้ามาได้เลยนี่มันเป็นหูแเซลเนาะขาเจ้ายกเครื่องกระเจ้าลงมา ส่วนหลายสาวเราก็จะมาฮิตมาเดือน 1, 2, นึงสองเพื่อเนาะมาเดือน 1, 2, นึงสองเพื่อจะมาซื้อนแบบปิกไก่ปิ๊งอย่างเนาะสาวเราจะเอา,าขาหมูเนาะขาเจ้าจะขายงูหญ่ๆอย่างนี่เลยขาหมูข้าจเจ้าก็จะแพ็คสองขาติดกันเลยเนาะสาวเราก็จะเอาแพ็คนึ่งเนาะโอเควันนี้คุณสาเห็นบึงไก่บึงปีกไก่มาบึงปีกไก่เนาะ มึงสาวเลาวสิเอาปีกไก่แก๊สนึ่งเนาะมึงขาเจ้าขา่เผ้าพอดได้เนาะบางเฮือเขาโชคดีเขาก,ก็ฮึกยางพระเจ้าออนเซลเนาะบางเฮือเขาเพราะนั้นก็ฮึกยางขราเจ้าโบออนเซลเนาะราคาธรรมดาเนาะอันนี้สาวลาวสีเอาหมดแก๊สเลยเนาะเอาแก๊สนึ่งขาเจ้าจะขข่เป็นผ้าเนาะ เผาหนึ่งสองดอนห้าสิบเนาะโตเผาเนาะสาวลาวก็เอาแก๊สหนึ่งเนาะวันนี้แล้วแล้ววันนี้สาวลาวจะไประเบึ้งผักก่อนเนาะสาวลาวีหาไประเบึ้งผักเนาะโซนนี้มันโซนมองข้าเจ้าขายมักไม้กับพักเนาะตัวนี้มันมกักไม้ข้าเจ้าจะขายเป็นเป็นแก๊สเป็นแก๊สเนาะ คุณสาวเชิชิออกไปก่อนเท่านัาเาเ้เพิาหนาอดสนเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นเนาะสาวลาาจะชิลอ์ย่างมาบึงอันนี้แม่นหัวกระเทียมเนาะเขาจะขายเป็นจังซี่เลยเนาะถ้าแบบผู้ใดที่ว่าน,นั่นเขาก็ซื้อไปแบ่งกันเนาะครอบครัวน้อยเนาะสาวเราฮิเแล้วนี่สาวเราก็ซื้อหกหนึ่งเนาะอันนี้ก็มากอะบาคาโดหกหนึ่งเจ็ดดอนหกสิบเนาะมักพั้าวเนาะ ฮิตแล้วนี่สาวเหล่าก็ซื้อหลายแนวเติบเนาะนี่สาวเรลากลักบึ้นมาเอาปีกไก่เนาะปีกไก่กับมังม่วงมันนี่สาวเล่าสิย่างไปบึง้งบัม่วงเนาะบึ้งอันนี้ขเขาจะขายแบบห่งยัญ่ๆถึงสี่เลยเนาะถ้าเขาครอบครัวน้อยซื้อไปเขาก็กินบม่มดเนะาะใครมันซื้อไปแบบเอาไปแบ่งกับมู่ก็โอเคนะส่วนหลายสาวเรลาามักจะซื้อไปแบ่งกับแม่ป้าเนาะ ซื้อไปแบบมื่อนี้สาวลาวสิฮะมาเบื้องมังม่วงเนาะมังม่วงแก๊สนึ่งหกดอนสี่สิบเก้าเนาะมันจะมีแป้นน้อยเจ็ดน่วยเนาะแต่เหาซื้ออยู่นี่จะฮึ่กก้อนเนาะเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเอาไปซื้ออยู่ฮานน้อยก็บอกหนึ่งสิบปลายดอนเนาะสิบดอนสิบปลายดอนแล้วแต่เนาะสาวลาวเมื่อนี้สาวลาวเสียเอาสองบ็อกเนาะบ็อกหนึ่งก็มีเจ็ดน่วยแป้นน้อยเนาะแล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะสาวลาวเสียเอาบ็อกนี้เนาะสองบ็อกนี้เนาะ โอเคบันนี้เฮาก็แล้วเนาะบันนี้เฮาก็มาเรียนเรียนคิวจ่ายเงินเนาะ,ะเพื่อนเพื่อนเรียนคิวจ่ายเงินมึงวกเขา้าอันมีหานอาหารพวกหานขายเครื่องข้าขก็ซื้อไล่ยล,ย,ลยเนาะข้าก็ออกมาซื้อเครื่องเขา้าคาดหานขเขาเจ้าก็มาซื้อข้าวหานสาวลาววันนี้สาวลาวก็ซื้อมองังม่วงสองบล็อกเนาะแล้วก็ปีกไก่บล็อกหนึ่งเนาะ,ะ,ะแล้วก็แนวนั้นซื้อเครื่องเจ็ดแนวเนาะซื้อเครื่องเจ็ดแนววัอนี้ โอ okay, เคตอนนี้ของก็ออกไปได้เลยโอเคคลิปนี้สาวลาวก็บร่ได้มีอย่างไรนะคะ่ะเขแม่พี่น้องมาเลาะตลาดเนาะโอเคคลิปนี้สาวาลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้านอ้องบาย